สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip มา มาเที่ยวที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ คือจริงๆก็บอกว่ามาทำธุระที่ชุมแพแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าแบบต้องผ่านภูเขียวเนาะ ทีนี้ก็เลยเห็นมีงานก็เลยเข้ามาชมดูเนาะว่าเขามีงานอะไร ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะคะ โดยประมาณไม่ประมาณของแท้เลยค่ะทุกคน พอดีว่าเห็นบรรยากาศมันดีแล้วก็เหมือนมีแบบวิบวับอะ เห็นไฟก็เลยเออเข้ามาดูสักหน่อย เพราะตอนนี้งานอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอภูเขียวนะคะ เลยบรรยากาศในงานก็โอเคเลยค่ะทุกคนน่าสนุกมาก เท่าที่ดูแล้วก็คือถามแบบแม่ค้านะคะ ก็จะเป็นงานประจำปีศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะทุกคนเป็นงานจัดประจำทุกปีเลยค่ะ แล้วก็วันที่ สิบแปด เขาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ แต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันที่ สิบหก นะทุกคน นี่คือนี่นี่เห็นไหมคะ อ่า นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะทุกคน
ดังทะเล
วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
ที่คู่กับหาดทราย
ไม่ใช่วันสุดท้ายนะ แต่เมื่อกี้พอดีผ่านเข้ามาแล้วก็เห็นป้ายนะป้ายเสียงวิหกใช่ไหมคะ
ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน
ป้าย ป้าย ป้ายหมอลำเห็นป้ายแล้ว
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆในงานกันนะคะ
มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงลูกปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิงลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย ไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิงลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นดังนา ว่าอ้ออ้อ ว่าอ้อเออ นั่งรอเธอที่สมิงลา
เป็นไงคะทุกคนบรรยากาศน่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะแล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนนะคะอากาศกำลังดีค่ะเย็นๆค่ะทุกคนยังไงก็ถ้าใครอยากจะมาชมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะทุกคนค่ะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะวันนี้สิบหกอยู่ไหมนะอีกสองวันมะรืนนี้ค่ะทุกคนแวะมาชมกันได้เลยนะคะจัดอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอภูเขียวนะคะงานศาลเจ้าแม่ทับทิมจังหวัดชัยภูมิค่ะก็มาพบกับนกพงศกรนะคะแล้วก็นางเอกสาวแพรวธิดาพร้อมกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ